ค่ะวันนี้พามาเดินเที่ยวตลาดนัดไทยใน Norway นะคะ ซึ่งเป็นตลาดนัดซึ่งเป็นนัดสุดท้ายของปี 24 แล้วนะคะ เพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็เป็นหิมะมาก็จะขายไม่ได้กันนะคะ เดี๋ยวไปชมใกล้ๆกันค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างวันนี้ นี่ค่ะ ฟาร์มแอนก็มีไข่แทรกเตอร์ด้วยนะคะ เห็นไหมคะนู่น ไข่แทรกเตอร์เยอะเลย นู่นฝั่งนู้นก็ขาวไปหมดเลยนะคะ นู่นเยอะมากนะคะ ดูจากรถค่ะวันนี้ก็มีคนอยู่นะคะ เพราะเป็นตลาดนัดนัดสุดท้ายของปีนะคะ ก็มีรถเยอะอยู่ รถมาเยอะอยู่นะคะ คนก็เยอะอยู่ประปรายคือทยอยกันมาค่ะ รถสองแถวเลยดูจากรถก็รู้อยู่นะคะ ตลาดนัดค่ะ ตลาดนัดไทยใน Norway นะคะ ฟาร์มแอนค่ะ วันนี้นะคะพามาตลาดนัดสุดท้ายของปีนะคะ ที่บ้านแอนอีกค่ะ เป็นตลาดนัดไทยนะคะ ที่บ้านแอนค่ะ ที่ฟาร์มแอนนะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะวันนี้แต่ของก็พอมีให้ซื้ออยู่บ้างนะคะ
บ่แม่นว่าเอาขี้ไล่ให้เด้ว่าขอไปกิน
นี่ค่ะ โอ้นี่ค่ะ ไส้กรอก อันนี้
นี่
ปลาส้มเหรอจ๊ะนี่ปลาส้มเหรอแม่คะใช่ปลาส้มไหมปลาส้มมั้ง
ปลาส้มจ้า ปลาส้มเหลือแค่นั้นแหละค่ะ
ขายเท่าไหร่ปลาส้มอ่ะ ขายซองเท่าไหร่นี่ถุงเท่าไหร่
ถุงละถุง300 ค่ะ
ปลาส้ม อ๋อ 300เธอปลาส้ม
อันทอดแล้วก็ 300 อยากขายอยากขาย
โอ้แพงว่ะ นี่ไงที่ว่าที่พี่เขาซื้อไปนี่ขายยังไงอะแซลมอนเนี่ย นี่ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ถุงละ100ค่ะพี่
เออนี่ลูกนี้ถ้าจะอร่อยป่ะ
ไส้กรอกย่างนี่ไม้50ค่ะแซ่บๆเลย
เออไส้กรอก 50นะคะ ไปดูกัน
500ค่ะ
อันนี้บ่แม่นแดดเดียวแม่นบ่นี่
บอจ้าอันนึงแดดเดียวข้างในค่ะ
อ๋อหมักเฉยๆอ๋อมีแดดเดียวด้วย
ตากแดดข้างใน
อ๋อหมูเขาย่างไม้ใหญ่เว้ย
บ่แดดเดียวดอกหลายแดด
หมูไม้ใหญ่จังเลยไม้เท่าไหร่จ๊ะ
ไม่ใช่หมูพี่ไส้อันไก่
บ่แม่นได้หนีว่าซั่นเถาะ
อ๋อไก่บ่
สำหรับคนไม่กินหมูมาทางนี้เลยไก่ปิ้งค่ะ
อ๋อไก่ย่างไม้เบ้อเร่อเลยเธอไหนแดดเดียวเขาเป็นยังไงเธอเอามาดู
จ้าขอบคุณค่ะ
อยู่ทางในใส่แดดเดียว
ฮะ
แดดเดียวใส่ที่ใส่
นั่นแล้วแดดเดียวนี่
อันเดียวกัน
ฟังนี่
ใส่
บอนั่นนะ
อ๋อนี่นี่ ก็เหมือนเธอตากใช่ไหมแต่ของเราตากแห้งเลยเนาะ
อันนี้บ่แห้ง
มาอีกเด้อ
ไม่แห้งแล้วมันจะเออแล้วมันจะมันไหมเธอ
จ้าฝั่งข้างใน
มันติ
เอ้าก็ธรรมดาละภูมิท้องมันเนาะ
แค่ไม้ 50 ไก่
เออฉันเราจะกินอยู่เพราะอร่อยว่ะ
อันนี้ท้องมันบ่
ไก่
นาง
ไม่มีหมูค่ะอันนี้ไก่
ท้องมันบ่คือหยัง
ทองค่ะ
อ้าสวัสดีจ้า
อันนี้จะเป็นหมู
เป็นไงคุณหนู
เออ
สวยสวย
อันนี้ไส้กรอก
ท้องปลาเท่าไหร่คะ
ท้องปลาอันนี้ถุง200อันนี้ถุง200อันนี้
ร้อยเดียวใช่ไหมอีกอันหนึ่งร้อยเดียวเออ
เป็น อันนี้ 100 เดียวค่ะอันสด
โอ้อันนี้สด
อันนี้หมูแดดเดียว
ไส้กรอกทำน่ากินอยู่นะคะ
ได้ไหมโลละ
ไก่ย่างไก่ย่างก็ทำน่ากิน ชิมไปเถอะเขาให้ชิมอยู่แล้วอ๋อเขาใช้นี่รองก็ได้เหรอเธอ
600 ไหมจะช่างให้
เหรออย่างนี้เหรอหรือว่าให้มันอุ่นเฉยๆนี่
ตากแดดเดียวมาตากแดดเลยละมือก้อน
วันนี้มาตลาดนัดกันนะคะ เอานี่ชิมสิอร่อยไหมเธอ อร่อยไหม
ใส่
จะเอา
ปลา
นายลุงชิม ไก่ก็ทำไม้ใหญ่ขายเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ต่ำกว่า50เลย
มาชิมก่อน ว่ามันมาตั้งแต่คุณหนูทั้งอัน
<laughs> อร่อยไหม
หมดบ่
จ้ะ
อย่างเดียวเก่า
เหมือนเนาะ
อยู่ตรงไหนนะ อยู่เมืองมอสติ
รสชาติ
นี่แม่ค้าอยู่เมืองมอสนะคะ
อยู่มอสน่ะล่ะหนูขายอยู่วัดมอส
นี่ค่ะ ทุกตัว200นะคะ ผ้าไทยเรา ฮัลโหล น้องเจนนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยขายดิบขายดีนะวันนี้แต่คนค่ะ มีน้ำชาด้วย เดี๋ยวจะทำชามาซื้อตรงจะซื้อน้ำชาก็อร่อยของเธอทุกครั้งเลยฉันมาที่ไร <laughs> โอ้วันนี้มีของ มีก๋วยจั๊บอะไรอ่ะก๋วยจั๊บไม่มีเหรอ อยากได้ก๋วยจั๊บไหมนี่อะไรอ่ะขนมปัง ขนมปัง โอ้ยขนมปังสังขยา ของขายเยอะเลยวะ มีทั้งตะหลิวด้วยเนาะ ลุงเธอทำกับข้าว ไม่เอาตะหลิวไปวะ ดูค่ะ ของมาจากไทยแล้วนะคะ ของจากไทยล้วนๆเลยนะคะ มีหม้อหุงข้าวด้วย หายเงียบหาย <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> เธอหายไปไหน ฉันไม่เห็นเธอนานมาก
ทำงาน
หายพี่ส้มก่อน
ส้มอยู่ใส่
คนชื่อส้ม
บอลอยู่ใส่
พี่ส้ม อะไรล่ะพี่ส้ม
อันนั้นหมูแดดเดียว
มียันหมูอย่างเดียว
เอาใส่ถุงมาให้พี่ถุงหนึ่ง
เธอเอาอะไรอ่ะ ไส้อั่วอร่อยมากนะคะ เราชิมอยู่เนี่ย
ทำเองหมดเลยเนี่ย
มีของไทยมีทุกอย่างเลยค่ะ มาจากไทยล้วนๆนะคะ พี่ส้ม อร่อยพี่ส้ม นี่อร่อย ชิมแล้วอร่อยนะ อร่อยอร่อยชิมแล้วค่ะ โอ้แม่ขาสวัสดีค่ะ โอ้ขนมหวานเปียกปูน
นะคะ
ขนมชั้นนะคะ อร่อยอร่อยไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณป้าจำเนื้อ วันนี้ไม่มีไม้ถือ นี่มีกล้วยทอดด้วยเหรอ ซาลาเปาด้วยเหรอคะโอ้มีหลายอย่างว่ะ
ไส้หวานไส้
มีซาลาเปาด้วยนะคะ
ค่ะชุดละ100
มีไส้อะไรอ่ะ
อันนี้ไส้หวาน
ไส้เค็มอันไหน
นี่
อันไหนไส้หมู
อันนี้ไส้หมู
เอาไส้หมูถุงหนึ่งค่ะ มีหลายอย่างนะคะนี่อาหารไทยเรา ซาลาเปา
เดี๋ยวไปกับไอ้เก๋ วันนี้ รถกล้วย สวัสดีค่ะ
เอาพี่พิกุลสวัสดีค่ะ เอาวันนี้เป็นแม่ค้าไปแล้ว <laughs> วันนี้เป็นแม่ค้าพี่พิกุล ขายอะไรเอ่ยขายอะไรเอ่ย
หมูไม้ละ 20ตับไม้เท่าไหร่
โอ้ โอ้หมู
20
เลอ
จ้ะ
ตับนี่ย่างแล้วเหรอเนี่ย
ย่างแล้วจะอุ่นได้
ทำไมมันไม่แห้งเอาอุ่นๆเอาสามไม้ก็ได้พี่
เอากี่ไม้จ๊ะ สามไม้เนาะ
เอาสามไม้ค่ะตับ แล้วนี่มีนี่ด้วยมีกล้วยทอดด้วยเหรอเออขายหลายอย่างเลย เออนะคะมีทุก
มัน
อ๋อเป็นมันทอดเหรออ๋อ โอเค นี่ค่ะ
อ๋อจากบ้านมา
นี่ค่ะมีหลายอย่างนะคะ นวลคุณนายเรานั่งมีข้าวโพดย่างด้วยนะคะ มีไข่ย่างมีไข่ย่างไก่ย่างด้วยครูคะสวัสดีค่ะ นี่คือจับนะคะ นี่ค่ะนี่ร้านผักนะคะ นี่เป็นร้านผักนะคะ ร้านผัก
เห็นเจ้าของไม่เห็น
พี่วิไลแล้วจะได้กินเมื่อไหร่แหนมเนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้จะทำแหนมเพราะว่าเขาก็โทร
<laughs> วันนี้ใช่ไหม
วันนี้ทำแหนมก่อน
อ๋ออ๋อโอเคได้ก็โทรบอกแล้วกันจะเอาด้วย เหรอโอเคค่ะ หลานมันอยากกินยังไม่ได้กินเลย <laughs> ก็วันนั้นสั่งเขาไม่กิน
ต้องสั่งเยอะๆที่สั่งเยอะๆ
วันนั้นฉันสั่งตั้งสามพอดีเขาไม่ได้ทำวันนี้โอ้ยฉันกินคนเดียว
นี่อย่าพูดมากมาทางนี้ก่อนไม่ได้มาตั้งเจ้าของร้านก่อน
จ้าจ้าจ้า <laughs> สวัสดีสวัสดีค่ะ <laughs> นี่ค่ะมีนะคะนี่มี มังคุดเงาะ
ทำไม
นี่อร่อยค่ะ นี่พริกนี่พริกทอดนี่อร่อยนะคะพริกทอดพริกป่นมีหมดนะคะนี่กระเพาะปลาเจ้าเก่าของเรานะคะเจ้าเก่า ครั้งสุดท้ายของปีนะคะครั้งสุดท้ายของปี นี่ค่ะ ของเยอะนะคะขนมกรอบแกรบมีเยอะมะละกอเขาขายยังไงเนาะไปดูมะละกอก่อน มีมะกอกด้วยนะคะ มะกอกกระชายนุ่นชะอม ชะอมไข่ทอดเดี๋ยวชะอมไปกำหนึ่งแล้วกันเอาชะอมไปกำนะคะไปชุบไข่ทอด มะเขือ มะเขือเป็นถุงค่ะ ถุงละ85โคนนะคะ มียันหัวปลีค่ะหัวปลี นี่ไงหน่อไม้อยู่ตรงนี้จ้ะ นี่หน่อไม้นี่มีสองหน่อ อยู่นี่สองหน่อตรงนี้จ้ะหน่อไม้ ใบกะเพราอยู่ตรงไหนเนาะใบกะเพรา หน่อไม้ ถุงอยู่ข้างล่างเห็นแป๊บๆเนี่ย
หน่อไม้เป็นหน่อนะหน่อไม้เป็นหน่อ
นี่ไงเป็นหน่ออยู่นี่พี่
ไม่หน่อไม้ที่หน่อไม้ลวกอะหนู
นี่อะไรเนี่ย
เห็ดเผาะ
อ๋อเห็ดเผาะมียันเห็ดเผาะเลยเหรอคะนี่
อู้อร่อย
เห็ดเผาะก็มีค่ะ
แกงเห็ดเผาะ
ตายตายตายแล้วมีทุกอย่างเลย เราจะเอากะเพรานะคะ นี่มีนี่ด้วย ใบเนี่ย อะไรนะดอกกระเจียวกระเจียวก็มีหมดเลย นี่ไหลบัวยังมีเลยค่ะ ไหลบัว นี่อะไรอะลิ้นฟ้ายังมีเลยค่ะลิ้นฟ้าเพกาเนี่ยมีหมดเลย โหขามาเป็นอันใหญ่เลยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดก็มาถุงใหญ่แล้วนี่มะพร้าวที่เอาไปทำขนมกัน มะละกอขายยังไงเนาะนี่มะละกออยู่ไหน
มันจะมีราคาชั่งไว้หมดแล้วค่ะ
มีราคาบอกเลยค่ะอ๋อนี่หนึ่งลูกใช่ไหมเอาลูกนี้ละเอา
อ่า โอ เคโอเคโอเค
เอาวาง หยิบมาเลยต้องจะเอาไปแกงส้มโอ้ยมีทุกอย่างเลย
ไส้กรอกแดงก็มี
นี่ก็อร่อยนะ
นี่อีกนี่แหละเอาให้หนูถุง
นะ
นี่แหละอร่อยมากอร่อยมาก
มาเลยนี่แหละอร่อย
ไส้กรอกแดง
อร่อยชอบชอบชอบ
อันเนี้ย นี่ก็ชอบเหมือนกัน
นี่ค่ะได้นี่ไปด้วย มียันดักแด้เลยค่ะดักแด้ก็มี มียันดักแด้เลยดูโอ้ยตายแล้วจ้าจ้าจ้าวางรวมไว้ตรงนี้เดี๋ยวกำลังจะจ่ายตังค์เอาปลานี่ก่อน
เอาใส่ถุงให้เจ๊เขาดีกว่าเพราะว่า
นี่ค่ะ ใส่ถุงไว้ให้หน่อยนี่พริกแกงเขียวหวานก็มีค่ะแกงเขียวหวานแกงส้ม พริกแกง แล้วนี่ก็ขนม
อ่ะ ค่ะ ใส่ตะกร้า
โอเค แล้วไอ้นั่นอยู่ไหน ไหนไอ้นั่น นี่นะคะมีหลายอย่างนะคะพริกแกงอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ คืออะไรเอ่ย พี่อันนี้คืออะไร
ไอ้นี่ของชายค่ะ
อ๋อ
ของชาย
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษ
ผักงูเขียวอ่ะ
พริกแกงไอ้
มีหลายอย่างนะมียันข้าวหลามนะคะคุณพี่ก็มีหลายอย่างมากวันนี้ ขนมปัง อันนี้90นะคะขนมปังแล้วนี่อร่อยเนี่ย ข้าวหลาม95ค่ะ ปลา
ไหนเอาไข่มาจากไหนอะ
นี่ค่ะ มีของขายนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ของขายเยอะแยะเลย มีบัวลอยด้วย
ออไทย ออไทยเขาเรียกพี่แอนที่แค่เน็ตเอาไข่
อันนี้อะไรอ่ะ
ไปอยู่ไหนอะ
อันนี้ขายอะไรกันเนาะปลาตั้งโกเหรอคะ โอ้ยมียันปลาตั้งโกค่ะ โอ้แม่ค้าเขาขยันนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีปลาตั้งโกด้วยนะคะ นี่แอนกระเพาะปลาด้วยนะคะกระเพาะปลาน่าทานมากค่ะโอ้ยน่าทานมาก แล้วก็ผัดกะเพราแล้วก็หมูกรอบนี่ดูค่ะทำหมูกรอบน่าทานมากนะคะ แล้วก็ขนมอะไร ขนมไม่นั่นขนมหม้อ
ไม่ไปเอาไอติมไปเอาไอติมมาแล้ว
แล้วก็ก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บ แม่ค้าเจ้าเก่ายายบุญสมเนี่ย นี่จะหมดแล้วเหรอเนี่ยยาย
ยังแต่ว่า
อ๋อ ฉันทำใส่ถุงนะใส่ถุง เอาเจ้านี้มายังไงเนี่ยอยู่หลังจังเลยค่ะ มันอยู่หลังเขาหมดเลยไม่ <laughs> ทำไมมันอยู่ตรงหลังนี่เนาะ
จ้ามีหลายอย่างจ้าแกงไตปลาไข่พะโล้จ้ะ
เออ โอ้มีไข่พะโล้ด้วยนะคะมีแกงไตปลานี่ด้วยค่ะ โอ้แกงไตปลาน่าทานมากนะ
อุ้ยอร่อยมากค่ะ
ก็น่าทานนะมองดูแล้วนะ
อร่อยอร่อย
ถุงเท่าไหร่แกงไตปลาเขา
100จ้ะ
นี่ปลาส้ม
ปลาส้ม200
ตัวละ100เนาะ
นอกนั้น 100จ้ะ
แล้วก็ นี่ค่ะ
ข้าวเหนียวทุเรียน
มีข้าวเหนียวด้วย
ไส้อั่ว
อืม นี่ค่ะ
มาเด้อมาเด้อ
นี่ค่ะแกงนี่น่าทานมาก
โรตีกรอบจะชิมได้จ้ะ
จ้ะเดี๋ยวชิมให้
ได้ชิมได้
นี่อะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกจ้ะ
อ๋อมีข้าวเหนียวปิ้งโอ้ยขยันทำกันจังเนาะแม่ค้านี่ <laughs> ขยันทำกันจังค่ะเก่งเก่งเก่ง
ขยันทำไม่ได้หลับได้นอนเลยค่ะ
เออขยันทำเพื่องานนี้เอาได้ทานกัน
ไม่ได้หลับได้นอน
<laughs> ค่ะ
เป็นไงร้อนแล้วเป็นไง
คนเยอะนะคะนู่นคนเยอะอยู่ นี่ค่ะเจนนี่ พี่เอาชาเขียวน้องเจนนี่ชาเขียวแก้วหนึ่ง
เขียวได้ค่ะ
ชาเขียวโอ้เธอขายทั้งชุดด้วยเหรอ
ใช่200เองค่ะผ้าถุงเป็นอะไรนะเป็น
โอ้โหเอาชุดมาขายด้วย
ผ้าถุงกับกางเกงอะค่ะ
ชุดป้ายเหรอเอากางเกงกางเกงเหรอ
เป็นกางเกงทรงผ้าถุงอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เออเหรอ
กางเกงกระโปรง
เออกางเกงกระโปรง
200 200ทุกแบบเลยค่ะ
สวยด้วยปะต้องคนสูงสูงใส่จะสวยเนี่ยดูค่ะ
แบบไม่โตแบบไม่ได้สูงมากก็มีนะคะพี่
อืม เห็นไหม
เนี่ยบางตัวก็จะสั้นหน่อยเหมือนตัวเนี้ยเนี่ยก็จะสั้นหน่อยอย่างเงี้ย
สวยสวยสวย อืม เข้าใจทำนี่แหละถูกแล้วต้องหาผ้าไทยเรามาขายด้วย
ได้เนี่ย 200 200 เอง
ผ้าไทยเราดังไกลมาทั่วโลกเลยนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ขายไม่แพงด้วย
สวยค่ะขายไม่แพงด้วย
ถ้าไม่ได้ทำมันจะเสียเลือดนะพี่
ของพี่ระดาชาเขียวนะคะ
ชาเขียวจ้ะ ชาเขียวไปดื่มนะคะน้องเจนนี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะพุงปลาแซลมอนนะคะเราจะเอาไปทอดนะคะ120
120ค่ะ
มา
น่ากินยังไง
เห็นไหมคะ เอาไปทอดเธอ
เนาะ
เอาไปหมักก่อนเราต้องไปหมักให้นั่นก่อน
เดี๋ยวต้องใส่
ไปหมักให้เข้มข้นขึ้นอีก
ของเฟสใช่ไหมคะ
เห็นไหมคะได้ปลาแซลมอนไปหมักนะคะนู่นค่ะมีทุกอย่างนู่นนะเขามีทุกอย่าง
โอ้มีเลือดเป็ดด้วย ไหนเลือดเป็ด นั่นไง อ๋อเลือดเป็ดจ้ะ
มีหลายอย่าง นี่ค่ะ
เลือดเป็ดนี้ไม่ต้องแช่แข็งนะหมดอายุปีหน้าเลยในตู้เย็นธรรมดาได้เลยค่ะแต่ถ้าเปิดแล้วจะต้องกินให้หมดภายในอาทิตย์นึง
นี่ค่ะ
แต่มันก็
เอาไปทำก๋วยเตี๋ยวเถอะ
ตู้เย็นธรรมดาอยู่ได้นานเลย
<laughs> นี่ค่ะ เพื่อนกัน
นี่ชามะนาวไม่มีแล้วหมดแล้ว
นี่ค่ะเยอะนะคะ
อยากกินมดจังหวะ มดตะกี้แล้ว ขายดีๆได้แกมาขาย
คนเยอะอยู่นะคะ วันนี้วันสุดท้ายของปีนะคะ จะไม่มีแล้วตลาดเรา ตลาดสุดท้ายของปีค่ะ ตลาดสุดท้ายของปีนะคะ
เก๊กฮวยแทนไหม ไปแล้วเจ๊
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พามาเที่ยวซื้อของตลาดนัดไทยใน Norway นะคะ ซึ่งเป็นนัดสุดท้ายของปี 24 แล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ จะพาเที่ยวอีกหลาย ๆ ที่ใน Norway นะคะ ก่อนที่จะกลับไปไทย บ๊ายบายหน่อยน้องพิมพ์ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Ladda pa tour.